บทที่ 35 ใครควรไป ฉายาไอ้บ้าก้นของฮันเซนโด่งดังเสียจนดึงดูดสายตาและคำสบประมาทมากมาย หนุ่มๆที่จ้างพวกเขามาเดินเข้ามาหา หนึ่งในนั้นใบหน้าคมเข้มมองฮันเซนด้วยความสงสัย นายคือไอ้บ้าก้นในตำนานงั้นเหรอ ใช่ ฮันเซนตอบเรียบๆ เขาไม่คิดว่ามันเป็นเรื่องเลวร้าย เพราะในที่พักอาศัยเกราะเหล็กทั้งหลัง มีเพียงเขาคนเดียวเท่านั้นที่เคยแทงก้นฉินสวน นี่ถือเป็นความสำเร็จอย่างหนึ่งในแง่มุมหนึ่ง หนุ่มคนนั้นชัดเจนว่าอยากรู้จักฮันเซน เขาพูดขึ้นมาทันที นายก็มาสมัครงานนี้ด้วยเหรอ ฮันเซนพยักหน้า ถ้าพวกนายไม่ชอบข้า ข้าไปได้เลย ไม่ ถ้าไม่มีคำถามอะไรแล้ว เราเซ็นสัญญาได้เลย หนุ่มคนนั้นพูดอย่างรวดเร็ว เสียงฮือฮาปะทุขึ้นในกลุ่มคนเมื่อได้ยินคำตัดสินของหนุ่มคนนั้น แม้แต่เพื่อนๆของเขายังดูประหลาดใจ พวกเขาดึงหนุ่มคนนั้นไปด้านข้าง แล้วพูดว่า หยวน นั่นไอ้บ้าก้นนะ จะทำยังไงกับมัน ใช่ หยวน ถ้าเราตกอยู่ในอันตราย มันอาจจะวิ่งหนีเร็วกว่าเราอีกนะ เสียเงินเปล่าๆ ค่าจ้างมาแล้ว พวกนายเลือกคนอื่นเอาเองก็ได้ หยวนยืนกรานและเซ็นสัญญากับฮันเซน หลังจากนั้นคนอื่นๆก็ไม่พูดอะไรมาก และเลือกผู้สมัครอีกหลายคนที่มีท่าทางช่ำชอง ฮันเหวยโชว์อาวุธวิญญาณ สัตว์กลายพันธุ์ของเขาและได้รับเลือก สองคนที่มากับฮันเหวยแสดงทักษะบางอย่างและได้งานเช่นกัน ดวงข้าดีเสมอ ฮันเซนพูดเบาๆ ลูกค้าเลือกผู้ชายที่มีประสบการณ์ 10 คน เพื่อปกป้องพวกเขาในการล่าสัตว์ดึกดำบรรพ์ด้วยทีมแบบนี้พวกเขาสามารถล่าสัตว์ดึกดำบรรพ์เป็นฝูงได้เลย พวกที่ได้รับการจ้างงานต่างอารมณ์ดีและพยายามเอาอกเอาใจลูกค้าอยู่ตลอดเวลา พวกเขาเข้าใจเบื้องหลังของหนุ่มๆเหล่านี้ที่จ้างพวกเขามาอย่างชัดเจน ลูกค้าเหล่านี้มีทักษะการต่อสู้ที่ดีมาก และพวกเขาต้องจบการศึกษาจากโรงเรียนชั้นนำ แม้ว่าพวกเขาเพิ่งเข้ามาในสถานแห่งศักดิ์สิทธิ์ แต่ความแข็งแกร่งและทักษะของพวกเขาก็ดีกว่าฮันเซนตอนที่เขาเพิ่งมาถึงมาก พวกเขาขาดเพียงประสบการณ์การล่าเท่านั้น ขณะที่ลูกค้ากำลังล่าสัตว์ดึกดำบรรพ์ฮันเซนก็ฝึกยิงธนูอยู่ด้านข้าง เขาเลือกฝึกยิงธนูเพราะมันใช้ความพยายามน้อยกว่าอาวุธอื่นๆ เขาคงไม่สามารถเรียนรู้เทคนิคขั้นสูงของการต่อสู้ด้วยดาบหรือมีดในระบบการศึกษาสาธารณะได้ ในขณะที่การยิงธนูสิ่งที่เขาต้องการคือความแม่นยำ ฮันเซนยังคงเรียนรู้ประสิทธิภาพและลักษณะของโดมสเดย์ ดังนั้นเขาจึงเลือกต้นไม้ใกล้เคียงเป็นเป้าหมายในการฝึกซ้อม ไอ้บ้าก้น นายแค่มาขวางทางเปล่าๆ ทำไมถึงยิงเล่นๆ และไม่สนใจลูกค้าของเรา หลี่เลี่ยวเฟิงงงกับพฤติกรรมของฮันเซน และมองการยิงของเขาด้วยความดูถูก นายยิงอะไรไม่ได้แม้แต่ในระยะ 60 ฟุต ฮันเซนไม่มองหลี่เลี่ยวเฟิงหรือตอบเขา เขาแค่ลองธนูและไม่โฟกัสที่เป้าหมายเดียวทำให้การยิงของเขาดูยุ่งเหยิง ปล่อยมันไปเถอะ มันแค่การกระทำเพื่อการกุศล ลูกค้าของเราไม่ได้คาดหวังให้มันช่วยอะไรเลย คนรับจ้างคนอื่นๆ หัวเราะ จริงด้วย ขอบคุณเถอะ ไอ้บ้าก้น หลี่ลิ่วเฟิงถ่มน้ำลายและเข้าร่วมกับคนอื่นๆ ลูกค้ากำลังพัฒนาอย่างเหลือเชื่อ ในตอนแรกพวกเขาต้องการความช่วยเหลือบ้าง แต่ไม่นานพวกเขาก็เก่งขึ้น และสามารถล่าสัตว์ดึกดำบรรพ์ที่ค่อนข้างดุร้ายได้คนเดียว โรงเรียนชั้นนำมีผลลัพธ์การสอนที่ดีจริง ๆ พวกที่เรียนการศึกษาภาคบังคับแบบบูรณาการ จะไม่กล้าล่าสัตว์ดึกดำบรรพ์เพียงลำพัง โดยไม่มีประสบการณ์มาก่อน ทุกอย่างเป็นไปด้วยดี จนทุกคนลดความระมัดระวังลง เมื่อลูกค้ากำลังล่าสัตว์จุดด่างดำดึกดำบรรพ์3ตัว หนึ่งในสัตว์เหล่านั้นแซงทำเป็นตาย และโจมตีลูกค้าหนุ่มคนหนึ่งเมื่อเขาเข้าใกล้มัน ฮันเวยและคนอื่นๆ ไม่คาดคิดเรื่องนี้ และสัตว์จุดด่างดำอยู่ใกล้ลูกค้ามากเกินไป จนพวกเขาช่วยไม่ได้ ในพริบตาเดียว กรงเล็บของสัตว์จุดด่างดำก็อยู่บนลำคอที่บอบบางของหนุ่มคนนั้น ลูกค้าหนุ่มคนนั้นตกใจ เสียใจที่ไม่ได้สวมหมวกนิรภัยโลหะกำแพง แต่ก็สายเกินไปแล้ว ทุกคนที่เฝ้าดูต่างกรีดร้องด้วยความหวาดกลัว ฟิว ลูกศรพุ่งผ่านหน้าลูกค้า และไปโดนตาซ้ายของสัตว์จุดด่างดำ สัตว์ร้ายร้องครางและล้มลงกับพื้น ฮันเวยและคนอื่นๆ พุ่งเข้าหาสัตว์จุดด่างดำและหั่นซากมันเป็นชิ้นๆ ไอ้บ้าก้น ทำไมนายถึงยิงลูกศร นายเกือบจะทำร้ายชิง หลี่ยี่เฟิงหันหลังและดุฮันเซน คนอื่นๆ ต่างตามเขาไป วิจารณ์ฮันเซน พวกเขารู้สึกละอาอยู่ลึกๆ แต่แทนที่จะสำรวจตัวเอง พวกเขาเลือกที่จะโทษฮันเซน ในมุมมองของเขา ฮันเซนแค่ยิงสัตว์นั้นด้วยโชคล้วนๆ เพราะไอ้บ้าก้นไม่เคยเก่งอะไรเลย ไปให้พ้น หยวนตะโกนขึ้นมาอย่างโมโห ได้ยินไหมไอ้บ้าก้น หยวนบอกให้นายไปแล้ว หลี่ลิ่วเฟิงร้อง ข้าไล่นายออก หยวนจ้องมองหลี่ลิ่วเฟิงอย่างเย็นชา ข้าจ้างพวกนายมาปกป้องเรา และพวกนายทำอะไร เมื่อชิงตกอยู่ในอันตราย ไม่มีอะไร และพวกนายยังพยายามโทษคนเดียวที่ทำหน้าที่ของเขา ทุกคนไปให้พ้น ข้าไม่อยากเห็นหน้าพวกนายอีก